ไอตัวกล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ที่เป็นดิสหลังจุดสังเกตของมันกล่องไฟมันจะไปอยู่ติดกับแผ่นชาร์จซึ่งเหมือนกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?
โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนะครับผมก็ตามที่ อ่าเพื่อนๆนะครับผม ขอกันเข้ามานะครับผมว่าเดี๋ยวให้ผมนะครับผม ช่วยแบบว่าแนะนำการสลับสายสำหรับ กล่อง ไฟนะผมของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะผม ก็ สำหรับ ตัวที่มีปัญหาอยู่นะครับผมก็คือ จะเป็นในรุ่นของ รถที่ผมใช้อยู่นะผมก็จะเป็นในส่วนของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ รุ่นที่เป็นดิสเบรกหลังนะครับผม ทำไมมันถึงมีปัญหานะผมเดี๋ยวผมขอแบบว่า เท้าความก่อนนะผม ไอตัวกล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ที่เป็นดิสหลังนะผม จุดสังเกตของมันนะผม กล่องไฟมันจะไปอยู่นะครับ ติดกับแผ่นชาร์จซึ่งเหมือนกับ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับผมแต่ว่านะครับผม มันมีข้อแตกต่างกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส อยู่ หลักๆนะครับผม ที่เห็นได้ชัดเจนเลยจะมีอยู่สองจุดนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ แท็บ นะครับผมแท็บที่ตรงล้อแม่เหล็กนะครับผมตัว เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดิสหลังนะครับผมล้อแม่เหล็กเขาจะเป็นแบบ แท็บสั้นนะครับผมนะครับแท็บสั้นนะส่วนเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส จะเป็นแบบแท็บยาวนะครับผม สองนะครับผม จำนวนสาย นะครับผมจำนวนสายปลั๊กนะครับผมของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดิสหลังนะครับ จะมีแค่สี่สายนะครับผมเหมือนกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวธรรมดานะครับแต่ว่า เมื่อเอากล่องเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ธรรมดาที่ไม่ใช่ดิสหลังนะครับผมมาเสียบ มันไม่สามารถที่จะสตาร์ทติด นะครับผม นะเอากล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ธรรมดานะครับผม มาเสียบจะไม่ติด และนะครับผม เมื่อเอากล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส มาใส่ก็ไม่ติดนะครับผมเพราะว่า ตามที่ เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนะครับผมอันนี้จะเป็นปลั๊กของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับผมซึ่งจำนวนสาย มันจะมากกว่ากล่องของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ทั้งรุ่นดิสหลังและก็รุ่นธรรมดานะครับผม ทีนี้เรามาดูรหัสนะครับผมรหัสกล่องของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดิสหลังนะครับผม ตัวรหัสที่ปลั๊กเขาจะเขียนว่า เค ที เอ็ม นะครับผม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็น เค ที เอ็ม นะครับผมส่วน กล่องของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวธรรมดาจะเขียนว่า เค ที ดับเบิลยู นะครับผมทีนี้ นะครับ แล้ว ถ้าเราจะใส่กล่อง นะครับผมเราซื้อกล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ธรรมดามาใส่ ได้ไหมใส่ได้นะครับผมแต่ว่า เราจะต้องทำการสลับสายนะครับผมโดยที่จะสลับยังไงนะครับผมโอเคก็ อันดับแรกเลย เรามาดู ปลั๊กนะครับผมกล่องของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวดิสหลังนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปที่หน้าจอคอมนะครับผมโอเคนะครับสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาไปที่หน้าจอคอมนะครับผมไม่รู้ว่าแสงมันจะแบบ ชัดไหมนะ โอเคได้นะครับผมผู้ชม สำหรับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับสีฟ้าตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับผม จะเป็น อ่า ไวริ่งของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวดิสหลังนะครับผมซึ่ง ตำแหน่งถ้าเรา อ่าทำปลั๊กนะครับผม ถอดปลั๊กออกนะครับผมถอดปลั๊กกล่องออกแล้วก็ หันหน้า หันหน้าปลั๊กนะครับผม ในตำแหน่งอย่างนี้นะนี่นะครับผมเอา ท้ายเนี่ยนะครับ ไม่ใช่หันด้านหน้าอย่างนี้นะเอาสายนะครับผม เข้าหาตัวเรานะครับผม ตำแหน่ง นะครับผม ของปลั๊ก นี่นะ ตำแหน่งของปลั๊ก นะครับผม จะเป็นในลักษณะของ สีแดงนะครับผม จะอยู่ในตำแหน่ง มุมบน ด้าน ซ้ายมือนะครับผมสายสีแดงนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ มุมล่างซ้ายนะผมจะเป็นสายสีเขียวนะผม มุมขวาบนจะเป็น สายสีดำคาดเหลืองนะครับผม แล้วก็ มุม ขวาล่างจะเป็น น้ำเงินเหลืองนะผมซึ่งสายสีแดงนี้จะเป็นสายแบตนะครับผมสายสีขาวเอ่อเขียวจะเป็นสายกราวนะครับผมหรือสายศูนย์โวลต์นะครับผม ดำ คาดเหลือง ไปยังคอยนะครับผมไปยังคอยหัวเทียนนะครับผมส่วนน้ำเงินเหลืองนี้ขึ้นมาจากล้อแม่เหล็กจะเป็นสัญญาณ ขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับผมทีนี้ ทำไมเราถึงเอากล่อง ตัว R มาใส่ แล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมเรามาดูตำแหน่ง wiring ของสาย ของปลั๊กตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าธรรมดานะครับผม ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับผม อ่ะ จะสังเกตได้ว่า แบตนะครับผมสายแบตจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับผมจะเข้ามา ถ้าเทียบกับตัวกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดิสหลังนะครับผมมันจะมา เข้าตรงขั้ว สายกราวนะครับผมซึ่งมันสลับตำแหน่งกันแล้ว นะครับผมแค่นี้ ไฟมันก็ไม่เข้ากล่องแล้วนะครับผมไฟมันไม่เข้ากล่องแล้ว ถามว่ากล่องทำไมไม่ช็อตนะครับผมก็ น่าจะเป็นที่นะครับผมตาม ตามที่ผม อ่า ยังไงล่ะคือมีความเข้าใจของผมนะครับผมเขาน่าจะวงจรของเขาน่าจะมีการ ใส่ อุปกรณ์ที่เป็นการไฟย้อนนะครับผมมันก็เลยทำให้กล่อง ไม่พังนะครับผมเพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปดูกล่องส้มนะครับผมผมใส่ครั้งแรกนะ มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมแล้วผม มาสลับสายซึ่งกล่องก็ทำงานปกติแสดงว่า วงจรที่เขาออกแบบมาถือว่า มี ความปลอดภัยนะครับผมมีวงจรไฟย้อนอยู่ข้างในอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมทีนี้เรามาดู ปลั๊ก wiring กันต่อนะครับผม ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมตัวกล่องนะครับผมที่ปลั๊กนะที่สาย เราต้องสลับนะครับผมให้ สาย นะครับผมของของปลั๊กนะครับผมปลั๊กหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวที่หลังนะ ย้ายจาก ข้างบน ลงมา ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ตามทันนะครับคุณผู้ชมตามทันนะโอเคนะครับผม ส่วนสีเขียวนะครับผม ย้ายจาก ซ้ายล่างมาเป็นขวาล่างนะครับผม ตาม ตัว อ่า ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ฝั่งสีส้มนี้นะครับผมนี่นะ ฝั่งสีส้มขวามือของคุณผู้ชมนะครับผม แล้ว ดำคาดเหลือง นะครับผม จะอยู่ที่เดิมดำคาดเหลืองก็คือไปคอยนะครับผม นะครับ ส่วน น้ำเงินเหลือง น้ำเงินเหลืองนะครับผมน้ำเงินเหลืองจาก ขวาล่างนะครับผมย้ายขึ้นไปเป็น นะครับผมนี่นะจากขวาล่าง ตรงนี้นะครับผมย้ายขึ้นไปเป็น ตรงนี้นะครับผมก็คือซ้ายบนนะครับผม ย้ายตามนี้เลยนะครับผมเราย้ายปลั๊ก จาก ปลั๊กของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ด้านหลังนะครับผมให้มันมันมาเป็น ตัวเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ธรรมดาฝั่งนี้นะครับผม มันถึงจะสตาร์ทติดนะครับผม โอเคนะผม คุณผู้ชมไม่สับสนนะ นะครับผมถ้าสับสนก็ ขยับปรับ ให้มันได้ ตรงตาม ตำแหน่ง ฝั่งขวามือของคุณผู้ชมนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะผมเราก็จะสามารถที่จะ เอากล่อง ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวธรรมดามาใส่ ได้เลยนะผมเพราะว่า ทำไมเราถึง เอาของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ มาใส่นะผม เนื่องจากแท็บที่ล้อแม่เหล็กนะครับผมมันเป็นแบบสั้นนะครับผม เรา อ่าเอากล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส มาใส่ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเอามาใส่หนึ่งแหละเราต้อง แท็บนะครับผมต่อต่อแท็บให้มันยาวขึ้นนะครับผมให้มันได้เท่ากับ ล้อแม่เหล็กของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับผมซึ่ง มันมีความยุ่งยากครับผมแล้วก็ ใช้ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวธรรมดานะครับผมที่ไม่มีดิสหลังนะเอามาใส่นะครับผมมันก็จะใส่ได้พอดีนะครับผมทีนี้นะครับผม ผมแถมให้นิดนึงสำหรับ ปลั๊กของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับผมนี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส สายมันจะเยอะกว่าของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับผม ก็ตามที่ อยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมเลยนะครับผม ไวริ่งปลั๊กมันก็จะเป็น สีเขียวแล้วก็ สีดำ เพิ่มขึ้นมานะครับผม มี ดำแดงอีกนะครับผมซึ่ง ที่เห็นเห็นนะครับผม ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะมี ดำกับดำแดงนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาสองเส้นนี้นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ตำแหน่ง มันก็จะแตกต่าง จาก ทั้งเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดิสหลังเลยนะครับผม คือทั้งสามรุ่นเนี้ย ทั้งสามรุ่นนี้ ตำแหน่งสาย นะครับผม มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผม เพราะฉะนั้นกล่องทั้งสามรุ่นนี้ ไม่สามารถเอามาถอดแล้วก็เสียบใส่กันได้เลยนะครับผม ก็ สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่สอบถามผมเข้ามานะครับผมว่า จะสามารถ นำกล่องอะไรมาใส่กับอะไรได้นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นปลั๊ก ไวริ่งนะครับผม ตำแหน่งสายนะครับผม ถ้าสลับสายก็ ตัว R ธรรมดากับ R ที่หลังใส่กันได้นะครับผม ส่วน S เอามาใส่ทั้งสอง รุ่น นี้ไม่ได้นะครับผม เอามาใส่ทั้ง R ที่หลังแล้วก็ R ธรรมดาไม่ได้นะครับผม เพราะด้วยข้อ จำกัดในเรื่องของ อ่าแถบความยาวของแถบนะครับผม โอเคนะครับผมก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับ คุณผู้ชมนะครับผมที่ อยากจะเปลี่ยนกล่องนะครับผมสำหรับ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมของเราให้มันมีความ จัดจ้านขึ้นนะครับผม ในแต่ละรอบของเครื่องยนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการปลดรอบเครื่องหรือว่า ยืดรอบหรือให้อัตราเร่งอะไรให้มันดีขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยว มีทริคอะไรดีๆเดี๋ยวจะรีบนำมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับช่อง NuT EATo สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ